อิงฟ้า วราหะพัฒนาการความสวยตั้งแต่เด็ก เส้นทางความฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนางงามสาว อิงฟ้า วราหะ เจ้าของตำแหน่ง Miss Grand Thailand 2022 และล่าสุดเธอเพิ่งคว้าอีก 2 รางวัลกลับบ้าน นั่นคือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากเวที Miss Grand International 2022 และรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับ ชาวไทยและต่างประเทศ ซึ่งอิงฟ้าเคยออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่านช่อง YouTube อิงฟ้า วราหะ ว่าเธอเคยผ่านการทำสวยที่ประเทศเกาหลีใต้มาแล้ว เธอเล่าว่าไม่ใช่ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แต่ก็อยากให้มัน perfect มากกว่านี้ เธอแก้จมูกเพราะอยากให้มันดูคมขึ้น มีปัญหาว่ามีเหนียงเยอะ ตอนนั้นทำเพราะว่ามันดูคล้อย จึงอยากให้มันดูกระชับมากขึ้น มีการปรึกษากับทางโรงพยาบาลเรียบร้อย เล่าความรู้สึกตอนจับมือ ตอนที่อยู่หลังเวที top 5 ก็คือเราแบบจะเป็นลม เพราะแบบเราตื่นเต้นมากๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ ตอนที่จับมือมันก็คือหูดับไปเลยนะตอนนั้นใครก็ได้ถ้าเป็นเราก็คงดี แต่ถ้าเป็นเขาก็เหมาะสมเช่นเดียวกัน เขาได้เป็น Miss Grand International เราก็ดีใจด้วย เพราะว่าเขาก็แบบเหมาะสม อยากขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์ค่ะ เพราะเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเห็นว่าเราทำเต็มที่ที่สุดจริงๆแล้ว ตั้งแต่เราได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand มา อยากขอบคุณ ขอบคุณทุกคนจริงๆ วันนี้เราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า จริงๆ คนไทยเราไม่จำเป็นต้องกลัวลาตินเสมอไป ที่แบบว่าเราจะ present ว่ายังไง และวันนี้เราก็มาถึงจุดนี้ที่แบบได้จับมือ พร้อมทำงานหนักทั้งไทยและต่างประเทศก็พร้อม เพราะว่าเราเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่เราเข้าประกวด ใครที่ได้ top 10 ก็ต้องเตรียมตัว เราก็ดีใจที่แบบเพื่อนๆทุกคนในประเทศไทยเราด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะให้การต้อนรับ ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวอิงฟ้า วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูนางงามอย่างน้อย ฟ้าเชื่อว่าปีนี้มันเป็นประวัติศาสตร์ มันคือปรากฏการณ์ใหม่ๆ หลายอย่างในวงการนางงามก็ขอให้ทุกคนรักและติดตามมิสแกรนด์ต่อไป ฟ้าเชื่อว่าถึงปีนี้จะไม่ใช่ ปีหน้าก็ไม่แน่ มงแรกอาจจะมาแน่นอน ซึ่งวันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ